สวัสดีครับ วันนี้ร้านอดุลเดชจะมารีวิวนะครับผ้าจอหนังกลางแปลงรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากทางร้านของเรานะครับเป็นผ้าจอหน้าขาวหลังดำหน้าขาวหลังดำนะครับผมตามคำเรียกร้องสำหรับพี่ๆหลายๆท่านที่อยากได้นะครับ ว่ามีขายกันหรือเปล่านะครับทางร้านเรานะครับนะฮะทำตามคำเรียกร้องสั่งผลิตกันเข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็นะครับเทสทดสอบนะครับ บ้านเราก็สว่างสว่างแบบนี้เลยนะครับผมกับแสงไฟกันแบบนี้นะครับ สีสันแบบนี้เดี๋ยวเราจะให้ชมหลังจอกันนะครับว่าจะเป็นกันยังไงนะครับตอนนี้เราก็สตาร์ทเครื่องรถอยู่นะครับเปิดไฟใส่แบบนี้เลย นะครับ นี่นะครับไม่มีผลใดๆนะครับกับผ้าจอของเราเลยนะครับเป็นผ้าจอหน้าขาวหลังดำนะครับต้าไม่ทำลูก
อ๋อพอดีอันนี้ครับลม
นะครับ นะครับ นี่เลย นะ ให้ชมกันนะครับเปิดไฟตอนนี้เราก็เปิดไฟหน้ารถทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกดวงนะครับไฟตัดหมอกไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่นะครับสะท้อนเข้ามาที่จอทั้งหมดนะครับ มันไม่มีผลใดๆเลยนะครับ นะฮะไม่มีผลกับระบบภาพของเรานะครับผม นี่เลย เดี๋ยวเรานะครับจะสาธิตกับผ้าจอรุ่นเก่าจากทางร้านนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ ต้ามานะครับ
ครับผม
และที่สำคัญจอของเรานะครับจะดูด้านข้างหรือดูตรงกลางนะครับไม่มีผลนะครับต้าไปฝั่งแม่ไม่อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพ่อจะดึงฝั่งนี้ไป นี่นะครับ นี่เลย ต้าต้องดูด้วยสิลูกว่าอะไรมันอยู่ตรงไหน เห็นไหมลูกอันนี้คือผ้าจอรุ่นเก่านะครับจะเป็นหน้าขาวหลังขาวนะครับหน้าขาวหลังขาวข้อเสียของเขาเขาจะมีแสงสะท้อนจากหลังจอนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราเปิดไฟสปอตไลท์1ดวงด้วยนะครับ สปอตไลท์1ดวงนะครับ นะฮะผ้าจอรุ่นเก่าของเรานะครับแสงมันก็นะครับถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับแต่มันมีข้อเสียตรงอยู่ที่ว่า เวลาเจอไฟงานวัดต่างๆเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแสงมัน drop นะครับแสงมันจะ drop นะครับสังเกตง่ายๆนะครับมายกผ้าจอขึ้นลูกนะครับเราจะเอาไฟนะครับจากรถคันนี้นะครับส่องเข้าหลังจอนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ อยากให้นี่ลูกประมาณนี้ ได้ไหมไม่ให้มันตก นะครับนี้สปอตไลท์ยิงเข้าหลังจอแบบนี้นะครับ แสง หนังของเราแสงมันก็จะ drop ลงนะครับผม เห็นไหมครับมันจะมีเป็นดวงดวงอยู่นี่คือข้อเสียนะครับ ข้อเสียของหนังกลางแปลงรุ่นเก่านะครับ ต้าลองปิดหน้าเลนเลื่อนฝาปิดหน้าเลนดู เลื่อนไปสุดเห็นไหมครับมันจะมีเป็นลำแสงจากรถเลยนะครับมาอยู่ที่จอนี่คือข้อเสียของจอรุ่นเก่านะครับ ไม่เหมือนผ้าจอรุ่นใหม่ที่ผมเพิ่งสั่งผลิตมานะครับเป็นหน้าขาวหลังดำสำหรับฉายหนังกลางแปลงนะครับแต่จริงๆแล้วผ้าจอหน้าขาวหลังดำมันมีมานานแล้วนะครับสำหรับดูในบ้านนะครับสำหรับ home cinema home theater นะครับแต่ตอนนี้เรานะครับดัดแปลงมาใช้กับหนังกลางแปลงโดยใช้ผ้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับในการพับม้วนพับเก็บนะครับมันจะดูแลรักษาได้ง่ายกว่าเหมือน ไม่เหมือนผ้าสำหรับ home cinema นะครับเก็บม้วนไม่ได้นะครับดึงมาก็ผ้าก็แตกหักนะครับแต่รุ่นนี้มันเป็นผ้าใบนะครับเคลือบสารพิเศษนะครับทำให้ผ้าจอม้วนเก็บแล้วก็เวลาขึงดึงตึงแล้วได้ง่ายนะครับเปิดฝาเลนลูกเปิดฝาหน้าเลนโปรเจคเตอร์นะครับ เปิดฝาหน้าเลนนะครับแสงมาเห็นไหมครับภาพ drop ลงเลยนะครับสีจางลงเลยนะครับผม นะฮะแต่ตอนนี้เราก็เปิดสปอตไลท์ส่องหลังด้วยนะครับ แสงสีมันก็จางนะครับมีคราบมีดวงของลำแสงจาก โปรเจคเตอร์แล้วก็จากไฟจากหน้ารถนะครับผม นี่เลยนะครับ คราวนี้เรากลับมาผ้าจอเราเหมือนเดิมลุกหันไป นะครับ ดึงไปฝั่งนู้นดึงไปฝั่งนู้นนะครับ แป๊บนึงนะครับ หนึ่งนะครับ รีวิวแบบบ้านๆนะครับรีวิวแบบบ้านๆเอาผ้าลงนะครับเอาผ้าลง หน้าขาวหลังดำนะครับ นี่เลยนะครับ มาอีกด้านหนึ่งลุกกลับมาอีกด้านหนึ่งด้านนั้นแหละนี่เลย อันนี้สังเกตไหมครับ ไฟจากหลังจอไม่มีนะครับ ไฟที่จะซ้อนจากหลังจอของเราไม่มีเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับผมก่อนเมื่อกี้เราไลฟ์สดไปนะครับเราใช้ เมจิในการเขียนจอนะครับในการเขียนจอเลยมันไม่มี นะครับไม่มีสะท้อนมาหน้าจอเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมสีสันคมชัดเหมือนเดิม ทั้งที่เราก็เปิดสปอตไลท์ด้วยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับสีสันยังสดใสเหมือนเดิมนะครับ รีวิวผ้าจอหน้าขาวหลังดำจากร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผมสีสันสวยงามนะครับ นะเทคโนโลยีใหม่นะครับผม นะครับแต่ก่อนนะครับ จอหน้าขาวหลังดำ นะครับสำหรับดูในบ้านนะครับ home cinema นะครับต่างๆนะครับผมแต่วันนี้เราดัดแปลงนะครับประยุกต์มาใช้กับหนังกลางแปลงนะครับเพราะว่าหนังกลางแปลงยุคปัจจุบันนี้ประสบปัญหาเรื่องไฟประดับมากเลยนะครับ ไฟเข้าหลังจอนะครับทำให้แสงสีไม่สวยภาพไม่สวยนะครับแต่ตอนนี้หมดปัญหานะครับหมดปัญหากับแสงทะลุหลังจอกันไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เรา นะครับจอดรถ ไฟที่บ้านเลยนะครับ นี่เลยส่องกันอย่างนี้นะครับ ให้ดูกันไปเลยนะครับ ว่า ผ้าจอรุ่นใหม่ของเราเพิ่งผลิตมานะครับวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับเพิ่งตัดเสร็จเป็นจอแรกเลยนะครับจอปฐมฤกษ์เลยนะครับจอ3 เมตรนะครับ นี่ครับให้ชมกันไปเลยนะครับ ชมกันยาวๆว่าแสงมันไม่มี drop นะครับ สีสวยด้วยนะครับ สปอตไลท์ ปิดไฟให้พ่อหน่อยลูกในนี้เราจะปิดสปอตไลท์นะครับ กดปิดเลยเอาอันนั้น auto ไม่เอา
เอาใช่ไหมครับ
off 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 ขอโทษที ขอโทษทีโอเค นี่เลย อันนี้เราปิดไฟหมดนะครับพอเราปิดหมดแล้วเราจะให้เห็นเลยว่าไฟไม่มีทะลุมาหลังจอนะครับ เห็นไหมครับ แสงไฟจากรถไม่ทะลุมาหลังจอเลย นี่ครับหมดปัญหาแน่นอน รีวิวยาวๆกันไปเลยนะครับให้ชมกันนะครับ ให้ชมกันไปเลยนะครับว่าเปิดไฟใส่หลังจออย่างนี้แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนต้ามาจับนี่พ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อจะไปถอยรถอีกหน่อยนึง จับอย่างนี้ไว้จับอย่างนี้ไว้นะลูก จะได้เห็นกันหน่อย
นี่นะฮะ อันนี้คือจอนะดูข้างๆแสงก็ยังไม่ตกนะมีไฟสปอตไลท์เป็นแบบรถเลยนะฮะ นี่ฮะจะได้ส่องกว้างๆขึ้นเลยนะครับ
จ้าเยอะๆนี่นะครับ
นะครับผมแสงดีมากเลยครับผม
นี่ ให้รู้เลยว่า นี่ครับเรา เปิดไฟใส่ท้ายไฟหลังรถอย่างนี้เลยนะครับ คราวนี้เปิดไฟหน้าบ้านหลอดนี้หน่อยลูกเปิดไฟหน้าบ้านเลย นะครับให้ชมว่าแสงไม่มี drop นะครับ แถมเราเปิดไฟนะครับที่บ้านก็สว่างสว่างกันแบบนี้เลยนะครับ สว่างสว่างแบบนี้แต่ก็ไม่มีผลอะไรกับจอของเรานะครับผมรับแสงดีแน่นอน นะฮะ หมดปัญหานะครับจอไม่สู้แสงนะครับกับร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ ภาพเนียนชัดสวยๆกันเลยนะครับ ให้ชมกันอีกนะครับกับผ้าจอหน้าขาวหลังดำ แสงไม่มีทะลุแน่นอน นะครับ อุ้ย อ๋อปกติอ่ะ ซูมแล้ว นะครับไฟสว่างมากๆเลย ให้ชมกันยาวๆเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่สั่งซื้อสั่งตัดแน่นอนนะครับกับผ้าจอหน้าขาวหลังดำจากร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ นี่เลย นะครับ ไม่มีผลนะครับ ปิดไฟปิดไฟปิดไฟลองปิดไฟตรงนี้ให้รอบนึงนะครับปิดไฟอีกรอบนึง
ได้เลยครับ
นะครับ ปิดไฟอันนี้เราจะให้เห็นว่าหลังจอนะครับตอนนี้หน้าจอนะครับก็จะมีแสงเล็กน้อยนะครับไม่ได้มืดสนิทนะครับมีแสงเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ชมกันนะครับ นี่เลยนะครับเรามีจอ2แบบนะครับจอรุ่นเดิมกับจอรุ่นใหม่นะครับสีสันนะครับผม สีสันสวยงามมากๆเลย นะครับ กดไฟหลังจอไม่มีผลนะครับ นี่เลยนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามคลิปรีวิวจากทางร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ มีข้อสงสัยอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ โทรมาสอบถามได้ที่ 0952475934 หรือว่าไปกดติดตามที่ Facebook อดุลเดชโปรเจคเตอร์กันได้เลยนะครับ
และอย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ และกดแชร์ และก็กดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับผม
สวัสดีคร
เจอักันคลิปต่อไปครับผม
บ